สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับผมวันนี้ผมมาที่โรงเรียนเมืองเจ็ดนะครับผมก็คือวันนี้มีงานกิจกรรมของ เด็กๆนะครับผมในโรงเรียนนะครับผมก็คือวันนี้หลานผมมีกิจกรรมเต้นบนเวทีนะครับผมยังไงก็เดี๋ยวไปชมกันเลยนะครับ
ครับขอบคุณท่านรองนะครับ แล้วก็ท่านผอมากเลยครับหลังจากนี้เดี๋ยวขึ้นเชิญขอเรียนเชิญท่าน
ความรักไว้ อย่าไหลหลังประชาเขา น้องขอฝากให้เจ้า น้องขอฝากให้เจ้า ต่างเมื่อบัดยังไกล
น้าตึงเชียวนะ น้าผมตึงเชียวนะ เออเพื่อน เพื่อน เออคือว่าดอกกุหลาบเพื่อนดอกกุหลาบดอกกุหลาบทีเพื่อน โอ้ยเกือบแล้ว
อย่ารอ
ความสนุกได้เริ่มต้นแล้วขอเสียงกรี๊ดดังๆค่ะ วู้ เออ เฮ้เฮ้เอ้า
มีนักร้องด้วยคุณพัฒน์นี่เสื้อสีทองแม่
สุดยอด เออ ระวังเวทีนะลูกนะ เออเออเออโอ้โห
ดูเสื้อสีทองให้ดีคุณพัฒน์
โดดเด่นเป็นสง่าเหลือเกิน
โดดเด่น เสื้อก็เด่น
ว้าว
ท่าเต้นก็เด่น
เออ โอ้
พอทราบอายุควันตาน้องเอ๋ยพี่มานั่งทำตา
แม่ยกคล้องมาลัยได้นะคะแม่ยกขา
แม่ยกเต็มตัวแล้วครับ
แบงค์ร้อยแบงค์พันคล้องกันได้เลยนะคะ
ทำไมยังสวย
เออ
ยังเต่งยังตึงตึงตัง
ไม้ลูกไม้
น้องเอ๋ยขาวดังขาวดังงาบวย
เออ
ยิ้มยังหวานเสียด้วย มาป่วยยังมองตาแป๋ว
อ๋อ
โหใครจะเชื่อว่าแม่คนเหนือ
ท่านี้ไม่น่าโตเนาะ
อายุมากแล้ว
พี่ก๊อตตอนเด็กๆ
อ๋อ
40 ยัง
พี่ก๊อต
พี่ก๊อตตอนเด็กๆ
แจ๋ว นะแจ๋วเสียจนหน้า
โอ้ย
ที่แม่มาสาวเนื้อตันน้องเอ๋ยว่ามันเอามาตอน45หอยแบบยังของหยิบ
จ้ะเออเออเออ ตอนนี้ดูลักษณะท่านผู้ใหญ่ใจะดีขยับเท้าแล้วค่ะ
50 ดูสิยังสวยขอเสียง50หน่อย
อยากเป็น 30 ยังแจ๋วด้วย
40ดูสิยังสวย50ดูสิยังสวย60ดูสิยังสวยอ่ะ20 20ดูสิยังสวย ดูสิยังสวย
แต่ถ้าน้องได้10เป็นรางวัลใหญ่เราจะมอบให้น้อง ขออนุญาตเรียนเชิญนะคะท่านแรกเลยค่ะคุณกฤษณะคุณสวัสดิ์ค่ะท่านรองนายกเมืองพัทยาเป็นเกียรติรายชื่อค่ะท่านรองประธานสภา สุดท้ายเลยนะคะ
รอไปเลย
จับเลยค่ะ
รอไปเลยรอไปเลย
น้องสอง
ชุดสีม่วงมี2คน
ไปแล้วค่ะชั้นอนุบาลสอง ไปแล้วค่ะอนุบาลสามค่ะ มีชื่อครูบ้างไหม โอ้ พระเจ้าเว้ยขอดูรายชื่อหน่อยนะคะอันนี้ของรองปริญญามอบให้ค่ะรองประกอบที่คุณค่ะ
อันนี้พระเอกของเรานะครับผมก็คือเด็กชายโตนะฮะดูแต่งชุดสีม่วงเลยถ้าได้ดูการแสดงนะเดี๋ยวจะให้ดูภาพการแสดง
ใช่ค่ะ
ก็ไงเหนื่อยไหม
น้องป.2 ค่ะ
เต้นไวด้วย
คุณเปิดผู้เชียร์ตัวลูก
บง
กอไก่
ฮะ
เด็กชาย
มาเมื่อเช้านี่แหละ
ทาง
มาดีไม่ทันนะบอกเต้น9 โมงนะไปถึงเต้น8 โมงกว่าด้วยเกือบไม่ทัน เป็นไงสนุกปะสนุกปะ สนุกปะ โอ้พระเอกเต้นซะริมเวทีเลยไม่อยู่กลางเวทีเลยชุดม่วงมี2คนเนี่ยนะ ใช่ไหมชุดม่วงมี2คนใช่ไหม เหรอ2คนปะ
ไม่เป็นไร
เป็นไงผมหล่อ ไหนทำท่าหล่อให้คนดูดิ ทำท่าหล่อให้คนดูดิ แจ่มเลยครับผมก็ พอดีว่าวันนี้ก็เป็นกิจกรรมวันเด็กนะครับคนค่อนข้างเยอะหน่อยนะเด็กนักเรียนเยอะด้วยนะครับผมก็ปกติผมก็ไม่ค่อยได้เข้ามาโรงเรียนอยู่แล้วนะครับผมพอดีวันนี้ว่าหลานเต้นก็เลยต้องเข้ามาถ่ายนะฮะเก็บ บรรยากาศก็ยังไงก็ ปล่อยเด็กไปก่อนนะพอดีว่าเด็กเขาเล่นอยู่ สนามหญ้าเทียมนะครับ บรรยากาศสนามบอลนะครับ ต้องมาเฝ้าเด็กก่อนนะ เพราะว่าโรงเรียนปล่อยให้เด็กกลับได้ก่อน ก็เลยให้เด็กเล่นไปเรื่อยๆ แล้ว
มัธยมสองที่หนึ่ง
ไหนกอดเพื่อนยังกอดเพื่อนยังจะกลับแล้วกอดเพื่อนยัง ฮะ
เหงื่อออกเยอะ
เหงื่อออกเยอะเลยดูดิ เด็กหญิงเต้ ไป เต้ไม่เต้นอ่ะ
เต้น
ทำไมไม่เต้นอ่ะ ฮะ
หนูเต้นแรงมากเลยตอนที่อยู่บนเวทีอ่ะ
เต้นแรงมากเลยเหรอเต้นมาเกือบไม่ทันใช่ไหม
หนูได้ของมาด้วยแม่คือของทำงานดินสอกับยางลบแล้วก็ แล้วก็ อะไรวะไม้บรรทัด
ไม้บรรทัด
เดี๋ยวไปถึงบ้านเดี๋ยวจะแกะให้ดูนะ
เออ
แล้วก็ไม่ได้
จริงป่ะ <laughs> เกือบไม่ทันนะเกือบไม่ทัน เต้ก็ไปนั่งตรงไหนก็ไม่รู้ หาก็ไม่เจอ ฮะ
นั่งตรงนู้นไปดู
นั่งตรงนู้น ไปบ้านนอก
โรงเรียนบ้านนอก
โอเคครับผมวันนี้ก็ หลานจะกลับบ้านแล้วยังไงเดี๋ยวก็ขอตัวก่อนแล้วกันนะครับผมอย่าลืมกดติดตามนะฮะกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมอย่าลืมติดตามน้องโต้ด้วยนะฮะยังไงก็วันนี้ไปก่อนแล้วกันนะครับผมบ๊ายบายก่อนเร็ว ครับ <laughs> นั่งแกะรองเท้าวะเนี่ย เหรอ